กศน.ตำบลลาดควาย ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการด้วยความยินดียิ่ง ส่วนที่ 1 ข้อมูลทั่วไป กศน.ตำบลลาดควาย ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 บ้านปากบุงน้อย ตำบลลาดควาย อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ใช้เป็นที่จัดการเรียนการสอนและให้บริการประชาชน พร้อมใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ตำบล โดยการนำของนายประจักษ์สิทธิ์นาสาลี ผอ.กศน.อำเภอศรีเมืองใหม่ จัดการเรียนการสอนระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ทุกวันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี กศน.ตำบลลาดควาย มีบุคลากรตามตำแหน่งความรับผิดชอบทั้งหมด 2 คน ดังนี้ 1. นายจักริดสมภูมิ ครูกศน.ตำบล 2. นางสาวนภัสนันท์ บุญชม ครูศูนย์การเรียนชุมชน สรุปผลการปฏิบัติงานเดือนมกราคม 2564 ถึงมีนาคม 2564 ไตรมาสที่ 1 2 ประจำปีงบประมาณ 2564 ของนายจักริดสมภูมิ ครูกศน.ตำบล ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS กศน.ตำบลลาดควาย มีการดำเนินงานรับแผนการดำเนินงานจากกศน.อำเภอเรียบร้อยแล้ว และมีการรายงานผลการดำเนินงานในระบบ DMIS ไตรมาสที่ 1 และ 2 ครบและเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล กศน.ตำบลลาดควาย มีการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบลที่ครบถ้วนถูกต้องสอดคล้องกับแผนปฏิบัติการของกศน.อำเภอศรีเมืองใหม่ โดยได้มีการศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐาน และสำรวจความต้องการของประชาชนในพื้นที่ตำบลลาดควาย เพื่อประกอบการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล และได้ดำเนินการจัดทำแผนเสร็จตามกำหนดเวลา ตลอดจนในการจัดทำแผนได้คำนึงถึงการใช้ทรัพยากรที่คุ้มค่า มีรูปแบบการจัดทำแผน ถูกต้องตามมาตรฐานและจัดทำแผนปฏิบัติการ และนำแผนไปสู่การปฏิบัติ ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมายของกศน.ตำบลลาดควาย มีหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องประจำปีงบประมาณ 2564 ดังนี้ 1. โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนกลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง การทำของแข็งกรอบ 2. โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนกลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง การทำดอกไม้จากผ้าใยบัว 3. โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนวิชาชีพช่างพื้นฐาน 31 ชั่วโมงขึ้นไป วิชาช่างเชื่อม 4. โครงการเสริมสร้างความรู้สู้ปัญหายาเสพติด 5. โครงการประวัติศาสตร์ชาติไทยและบุญคุณพระมหากษัตริย์ 6. โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย 1. โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง การทำคองแคงกรอบ จำนวนผู้เข้ารับการอบรม 15 คน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง การทำดอกไม้จากผ้าใยบัว จำนวนผู้เข้ารับการอบรม 15 คน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนวิชาชีพช่างพื้นฐาน 31 ชั่วโมงขึ้นไป วิชาช่างเชื่อม จำนวนผู้เข้าร่วมการอบรม 18 คน โครงการเสริมสร้างความรู้สู้ปัญหายาเสพติด จำนวนผู้เข้ารับการอบรม 20 คน โครงการประวัติศาสตร์ชาติไทยและบุญคุณพระมหากษัตริย์ จำนวนผู้เข้ารับการอบรม 15 คน โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จำนวนผู้เข้ารับการอบรม 8 คน เกินเป้าหมายทุกโครงการ ตัวชี้วัดที่ 5 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.ตำบลลาดควาย จำนวน 2 กิจกรรม 1. กิจกรรมพัฒนาแหล่งเรียนรู้ กศน.ตำบลลาดควาย 102 คน 2. กิจกรรมการใช้บริการห้องสมุด กศน.ตำบลลาดควาย 200 คน ตัวชี้วัดที่ 6 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย กศน.ตำบลลาดควายมีดังนี้ 1. กิจกรรมการแข่งขันอ่านหนังสือ ค่าตามเป้าหมาย 75 คน ผลการดำเนินงาน 78 คน 2. กิจกรรมการประกวดการคัดลายมือ ค่าตามเป้าหมาย 75 คน ผลการดำเนินงาน 83 คน 3. กิจกรรมวาดภาพระบายสี ค่าเป้าหมาย 75 คน ผลการดำเนินงาน 78 คน 4. กิจกรรมทายภาพระบายสี 4. กิจกรรมทายคำจากภาพ ค่าเป้าหมาย 75 คน ผลการดำเนินงาน 85 คน 5. บ้านหนังสือชุมชน อ่านสร้างสุข ค่าเป้าหมาย 75 คน ผลการดำเนินงาน 80 คน รวมทั้ง 5 กิจกรรม ค่าเป้าหมาย 375 คน ผลการดำเนินงาน 404 คน ตัวชี้วัดที่ 7 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชนมีดังนี้ 1. ร่วมประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลลาดควาย มีส่วนร่วมในการประชุมเพื่อวางแผนการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆในชุมชน 2. ร่วมวางแผนการดำเนินงานร่วมกับอำเภอศรีเมืองใหม่ 3. ร่วมกิจกรรมอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ ณ โรงเรียนบ้านโงนขาม ตำบลหนามแท่ง 4. ร่วมพิธีเนื่องในวันจักรี ณ หอประชุมอำเภอศรีเมืองใหม่ ตัวชี้วัดที่ 8 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่นที่ได้รับมอบหมาย มีดังนี้ 1. โครงการจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจสู้ภัยโควิด -19 ณ กศน.ตำบลลาดควาย ค่าเป้าหมาย 20 ผลการดำเนินงาน 30 โครงการจัดและส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิตเพื่อคงพัฒนากายจิตและสมองผู้สูงอายุ ค่าเป้าหมาย 30 คน ผลการดำเนินงาน 35 คน โครงการพัฒนาบุคลากร ค่าเป้าหมาย 23 คน ผลการดำเนินงาน 23 คน และปฏิบัติงานเจ้าหน้าที่พัสดุ กศน.อำเภอศรีเมืองใหม่ ตัวชี้วัดที่ 9 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ชื่อผลงาน การเพาะเลี้ยงกบสร้างรายได้ วัตถุประสงค์ เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมมีความเข้าใจ มีความรู้ และทักษะในการประกอบอาชีพ 2. เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนทั่วไปในการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลสำหรับชุมชน ประโยชน์ที่ได้รับ 90%มีความรู้และทักษะการเพาะเลี้ยงกบ 90%มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลสำหรับชุมชน กศน.ตำบลลาดควาย ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ